ข้าผู้อยู่เหนือคนทั้งปวงตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แม้แต่พวกเจ้าสำนักของสำนักระดับแปดและระดับเก้าพวกนี้ยังดูมีออร่าที่ลึกซึ้งแล้วก็ดูแข็งแกร่งมากด้วย ข้าเป็นแค่สามัญชนคนธรรมดาที่แสร้งทำตัวเป็นจอมยุทธแล้วก็ตีเนียนมาอยู่ที่นี่ด้วยเท่านั้น ฮ่อเนี่ยมันช่างกดดันจริงๆเลย หืม อ่ะฮะ <laughs> ข้าระดับจอมยุทธพูดเว้ย ยัยน่ากลัวจริงๆ <coughs> ผู้อาวุโสชิงถึงแม้ว่าข้าจะแข็งแกร่งมากก็จริงแต่ว่าข้าไม่อยากทำตัวสะดุดตานักเพราะฉะนั้นแล้วท่านอย่าสร้างปัญหาล่ะได้ยินที่ข้าพูดใช่ไหม ได้ครับท่านชาย สำนักระดับแปดเพิ่งทำการคัดเลือกลูกศิษย์เสร็จ ต่อไปพวกเราอยากจะขอเชิญคนของสำนักระดับเก้าขึ้นมาบนเวทีด้วย เจ้าลูกศิษย์คนนี้ สำนักจันทาสวรรค์ของข้าต้องการตัวเขา พวกเจ้าไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม เดี๋ยวก่อนสำนักอสูรสวรรค์ของข้าก็ต้องการเขาเหมือนกันนะ ฮึม นี่เจ้ากล้าต่อต้านสำนักจันทาสวรรค์ของข้าอย่างนั้นเหรอ แล้วเจ้าคิดว่าสำนักอสูรสวรรค์ของข้าจะกลัวเจ้าหรือไงกันฮะ โอ้โหเขาสู้กันแล้ว เพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยก็เหลือลูกศิษย์ดีๆเพียงไม่กี่คนเท่านั้นเอง ท่านชายแล้วพวกเราล่ะ ไม่จำเป็นต้องรีบไปหรอก เอาเลยแย่งกันเข้าไปแย่งกันเข้าไปเลยสิ เพราะยังไงแล้วข้าจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการต่อสู้แบบนี้หรอกพวกเจ้าแค่เหลือลูกศิษย์ไว้ให้ข้าสักคนหนึ่งก็ยังดี เฮ้แทะเม็ดกระจี้รอดีกว่า อ๋อท่านชาย ไม่จำเป็นต้องรีบไปหรอกขอให้ข้าอ่านย่อหน้านี้จบก่อน อ๋อไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับท่านชาย ตอนนี้ลูกศิษย์ทั้งหมดที่อยู่บนเวทีเนี่ยถูกคัดเลือกไปจนหมดแล้วตอนนี้ไม่เหลือใครอยู่เลยแม้แต่คนเดียว อ่ะ แล้วทำไมเจ้าไม่รีบบอกข้าให้เร็วกว่านี้เล่า ปะบ้าจริงถ้างั้นข้าก็มาที่นี่เสียเวลาเปล่านะสิ ข้าจะทำยังไงดี มากันเถอะพวกเรากลับสำนักกัน อะฮะ สำนักสวรรค์ทั้งเก้าเนี่ยตั้งขึ้นมาตั้งนานแล้ว และเขาก็มีสถานที่มากมายที่เขาจะสามารถไปเลือกลูกศิษย์มาได้ และครั้งนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเลือกลูกศิษย์ไปมากมายเลยทีเดียว อืม พี่ชาย ข้าคืออี้เฟิง เป็นเจ้าสำนักของสำนักสวงสวรรค์และพื้นปฐพี ข้าอุตส่าห์ถ่อเดินทางไกลมาถึงที่นี่ แต่ว่าข้ากลับไม่ได้ลูกศิษย์เลยแม้แต่คนเดียว เพราะฉะนั้นแล้วข้าอยากจะขอร้องให้ท่านแบ่งลูกศิษย์ให้ข้าสักคนหนึ่งได้ไหม หอ ให้ลูกศิษย์เจ้าคนหนึ่งอย่างนั้นเหรอ อ๋อพี่ชาย ชีวิตพวกเราเนี่ยมันไม่ได้เรียบง่ายไปสักคนหรอกเนาะ ท่านน่ะน่าสงสารจริงๆด้วย ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วข้าจะให้ลูกศิษย์กับท่านไปคนหนึ่งนะ จริงเหรอ ขอบคุณมากพี่ชาย <laughs> ไม่เป็นอะไรหรอก เพราะว่ายังไงแล้วเจ้าพวกนี้ มันก็เป็นแค่พวกกระจอกอยู่แล้ว <laughs> ฮะฮะนี่เขาด่ากูเหรอ งั้นนางละกันนะ คุณสมบัติของนางช่างอ่อนแอต่ำเตี้ยเรี่ยดินจริงๆ งั้นข้าจะมอบนางให้กับท่านนะ ฮะ โอ้ นี่นาง นางตัวสูงมากเลย แล้วนางก็สวยมากด้วยจริงๆ โชคร้ายจริงๆ ที่ในโลกนี้ทุกๆอย่างขึ้นอยู่กับความสามารถ ต่อให้นางจะดูสวยขนาดไหน แต่ว่าถ้านางไม่มีความสามารถแล้ว นางก็เป็นเหมือนกับสิ่งของที่ไม่มีใครต้องการ ไหนลองตรวจสอบระดับความสามารถของนางหน่อยสิ อ๋อฮะ ระดับความสามารถปกติทั่วไป เย้ ข้าอุตส่าห์อดทนรอ จะได้รับลูกศิษย์ที่มีระดับพลังความสามารถปกติมาตั้งนานแล้ว อย่างที่คิดไว้เลย การเฉลิมฉลองของสมาพันธ์สำนักเนี่ย ไม่ใช่เล่นๆจริงๆนะ ขนาดระดับความสามารถที่ห่วยที่สุดเนี่ยยังเป็นความสามารถระดับปกติทั่วไปเลย และสำหรับเจ้าพวกลูกศิษย์ที่ดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่งกว่านี้ เจ้าระบบไม่ต้องเสียเวลาไปสแกนพวกเขาล่ะ แต่ว่าเอาจริงๆนะ นี่นางอ่ะ ดูแข็งแกร่งกว่าพวกกลุ่มชายชรา แล้วก็พวกหญิงชราที่อยู่ในเมืองเจียงผิงซะอีก เชอะ ข้าไม่อยากคิดเลย ว่าข้าจะตกต่ำลงมาถึงเพียงนี้ ถึงขนาดที่ว่าพวกสำนักระดับต่ำพวกเนี้ย ปล่อยข้าไปง่ายๆเลย ในชีวิตก่อนของข้า ข้าเป็นจอมยุทธระดับอมตะขั้นสูงสุด เป็นตัวตนที่อยู่เหนือกว่าคนอื่นๆ แต่ช่างโชคร้ายนัก ที่ข้าถูกสังหารโดยเจ้าคนทรยศ ก่อนที่ข้าจะได้มาเกิดใหม่อยู่ที่นี่ เพื่อที่ข้าจะฟื้นฟูระดับวรยุทธ์ของข้าให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น และข้าจะได้ไปล้างแค้นกับเจ้าคนทรยศนั่น เพราะฉะนั้นข้าเลยต้องตามหาสำนักที่ข้าจะสามารถใช้ชีวิตอาศัยอยู่ได้ แล้วก็เก็บตัวฝึกวิชา วิทยายุทธกระจอกมาก อะฮะ แต่ใครจะคิดกันว่าร่างกายนี้ได้ทำการซ่อนพลังที่แท้จริงของข้าไว้ยังก้นบึ้งที่ลึกสุดข้างใน ทำให้ไอ้เจ้าพวกตาบอดที่อยู่ในสมาพันธ์สำนักพวกนี้ไม่สามารถเห็นวิทยายุทธที่แท้จริงของข้าได้ และพวกเขาก็ประเมินระดับของข้าไปอยู่ระดับต่ำที่สุด และตอนนี้ข้าก็ถูกโยนทิ้งขว้างไปโยนทิ้งขว้างมาด้วยเจ้าพวกสำนักกระจอกกระจอกพวกนี้ ข้ารู้สึกหงุดหงิดจริงๆเลย แม่สาวน้อย นี่เจ้าชื่ออะไรหรอ ชะ เฮ้ย นี่ท่านเจ้าสำนักสงสวรรค์และเพื่อนปัตตภีถามคำถามเจ้าอยู่นะ นี่เจ้าไม่ได้ยินหรือไงกัน ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ ซูหยุนหยุนเอ้ย ซูหยุนหยุน ในชีวิตก่อนของเจ้า เจ้าอะเทียบเท่าได้กับจักรพรรดินีนะ ทำไมเจ้าจะต้องไปพูดคุยยุ่งเกี่ยวกับคนธรรมดาทั่วไปพวกนี้กันล่ะ เจ้าควรจะหาสถานที่ที่เจ้าจะสามารถฟื้นฟูพลังวรยุทธ์ของเจ้าได้อย่างสงบ และที่แบบนั้นมันจะเป็นที่ไหนก็ได้ มันไม่สำคัญหรอก ข้าชื่อซูหยุนหยุน โอ้ งั้นซูหยุนหยุน เจ้าอ่ะเข้ามาร่วมกับสำนักสวงสวรรค์และพื้นปฐพีของข้าสิ ดูเหมือนว่าการที่นางไม่ปฏิเสธแบบนี้ คือนางตอบตกลงสินะ การเดินทางมาที่นี่ในครั้งนี้ อย่างน้อยๆ ก็ไม่สูญเปล่าแล้ว ฮ่าฮ่า ขอบคุณนะท่านเจ้าสำนัก โอ้ ลาก่อน ลาก่อน เออ ซูหยุนหยุน ข้ารู้ว่าสำนักสวงสวรรค์ทั้งเก้ามอบเจ้าให้กับข้า และนั่นน่ะมันทำให้เจ้ารู้สึกไม่ค่อยพอใจ ข้าพอเข้าใจเจ้าอยู่นะ แต่ว่าจะไม่ต้องเสียใจไปหรอก ถึงแม้ว่าเจ้าสำนักแห่งสำนักสวงสวรรค์ทั้งเก้าเนี่ยจะไม่ใช่คนที่อ่อนแอ แต่ว่าข้าเองก็แข็งแกร่งมากเหมือนกันนะ ฮะ นี่เจ้าจะบอกว่าเจ้าแข็งแกร่งเหมือนกันด้วยอย่างนั้นเหรอ อย่าตลกไปหน่อยเลยนะ และสำหรับเรื่องอารมณ์ความรู้สึกเสียใจอะไรนั่นน่ะ ข้าไม่ได้รู้สึกอะไรแบบนั้นซะหน่อย การที่ข้าได้ย้ายจากสำนักกระจอกกระจอกสำนักหนึ่งมาอยู่ในสำนักกระจอกกระจอกอีกสำนักหนึ่งเนี่ย ข้าไม่ได้รู้สึกยินดีหรือรู้สึกเสียใจอะไรเลย แต่ยังไงก็ตาม เจ้าหนุ่มน้อยคนนี้ รูปร่างหน้าตาของเขาก็ดูเจริญหูเจริญตาดีนะ แล้วก็อย่างน้อยๆ เขาก็รู้วิธีที่จะดูแลรักษาความรู้สึกของผู้อื่น ในอนาคต ถ้าท่านจักรพรรดินีผู้นี้ได้ฟื้นพลังกลับมาเต็มที่แล้ว ข้าจะช่วยสนับสนุนเจ้าสักนิดนึงก็ยังดี
ข้ามั่นใจว่าในอนาคต สำนักสงสวรรค์และพื้นปฐพีของเจ้าเนี่ย จะได้รับประโยชน์จากชื่อเสียงของข้าแน่ๆ
ครึ่งเดือนต่อมา เมืองเจียงผิงเนี่ย อยู่ข้างหน้าเรานี่เองท่านชาย
อ๋อ ขอบคุณมากสำหรับความเหนื่อยยากของเจ้านะ ฮะ อะฮะ ฮะ ช่างมีออร่าที่แข็งแกร่งอะไรแบบนี้ นี่เขาเป็นจอมยุทธอมตะอย่างนั้นเหรอ ข้าได้บังเอิญมาเจอกับคนที่แข็งแกร่งแบบนี้ ในสถานที่แบบนี้อย่างนั้นเหรอ และเขาก็ไม่ใช่จอมยุทธอมตะธรรมดาทั่วไปด้วยนะ พวกจอมยุทธอมตะระดับมนุษย์ กับจอมยุทธอมตะระดับพื้นปฐพีเนี่ย ไม่สามารถเทียบกับเขาได้เลย เนี่ย มันเกินคาดจริงๆ พวกเราจะต้องระวังตัวไว้นะ พวกเราไม่ควรไปทำให้คนคนนี้โมโหขึ้นมาล่ะ จะพวกเราอ่ะควรจะหลบทางนะ
ฮะ มีอะไรอย่างนั้นเหรอ
พวกเราควรจะหลบแล้วก็หลีกทางให้กับผู้อาวุโสผู้นั้น โอ้โห นี่นางให้ความเคารพผู้ที่อาวุโสกว่า ผู้อาวุโสชิง เอาเกวียนหลีกทางเขาหน่อย
ได้ครับ
เฮ้ย ท่านผู้อาวุโส ทำไมท่านถึงแต่งตัวมอมแมมแบบนั้นล่ะ ฮะ นี่เจ้าคิดจะทำอะไรเนี่ย นี่เจ้ารู้ไหมว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นใครกัน และเจ้ารู้ไหมว่าเขามีระดับวรยุทธ์ถึงระดับไหน การพูดอะไรที่ไม่คิดออกไปแบบนี้ มันจะเกิดผลเสียที่ร้ายแรงเอานะ เฮ้ย เขามาแล้ว เขาเดินมาแล้ว ไอ้เจ้าสามัญชนบ้านี่ พวกเราอ่ะ สามารถหลีกเลี่ยงจากคนคนนี้ได้นะ แต่เขากลับไปทักทายผู้อาวุโสนี่อย่างสุ่มสี่สุ่มห้า ถ้าเขาอยากจะตายแล้วก็ เขาก็ตายไปคนเดียวซะสิ ทำไมต้องดึงข้ามาซวยด้วย ไม่นะ ข้าจะตายอยู่ที่นี่ไม่ได้ ข้าควรจะหนีไป จะดีหรือเปล่านะ
สวัสดีครับท่านชาย
เออเออ สวัสดี อะฮะ นี่มัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ข้าไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม นี่เขาแค่รู้จักกันธรรมดา หรือว่าเขาสนิทกันเลยอย่างนั้นหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้โห
ฮ่า รอดไป
ลาก่อนครับท่านชาย
แล้ว ผู้อาวุโสคนนั้นเป็นใครอย่างนั้นเหรอ นี่เจ้าสองคนสนิทกันเหรอ
อ๋อ ข้าก็รู้จักเขาอยู่แหละ แต่ว่าข้าลืมชื่อเขาไปแล้ว เขาอ่ะเป็นคนขายเนื้อน่ะ
ฮะ คน คนขายเนื้ออย่างนั้นเหรอ ข้าเข้าใจแล้ว มีสุดยอดจอมยุทธมากมายที่ลงมาอยู่ณโลกเบื้องล่างแห่งนี้ เพื่อฝึกฝนจิตใจของเขา หรือไม่ก็เพื่อใช้ชีวิตเยี่ยงสามัญชนคนธรรมดา เพราะว่าพวกเขาเบื่อการต่อสู้ฆ่าฟันกันแล้ว ในชีวิตก่อนของข้า ในฐานะที่ข้าเป็นจอมยุทธอมตะขั้นสูงสุด ข้าก็เคยอยากลองมีประสบการณ์ชีวิตแบบนี้บ้างอยู่เหมือนกัน ใช่แล้ว คนอื่นๆนะไม่มีทางรู้หรอกว่าเขาเป็นใคร นอกจากข้าคนเดียวเท่านั้น เจ้าอะโชคดีมากจริงๆเลย เจ้าเด็กผู้โง่เขลาและไม่เกรงกลัวอะไร ถ้าไม่ใช่เพราะผู้อาวุโสผู้นั้นน่ะอยากจะใช้ชีวิตเยี่ยงสามัญชนคนธรรมดาละก็ เจ้าอ่ะคงจะตายไปตั้งแปดร้อยครั้งแล้วกับการที่เจ้าพูดจาแบบนั้นกับเขา ฮะ ขั้นที่หนึ่งของการโคจรสู่การตรัสรู้ด้านพลังเหรอ ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะเกิดขึ้นในเวลานี้ ด้วยร่างกายแห่งสวงสวรรค์เก้าปฏิวัติ ทำให้ข้าสามารถบรรลุระดับจอมยุทธอมตะขั้นสูงสุดโดยใช้เวลาไม่กี่ร้อยปีเท่านั้นเอง และข้า ได้บรรลุสำเร็จการปฏิวัติทั้งเก้า ทำให้ข้าสามารถพุ่งทะยานเข้าสู่ระดับเทพเจ้าได้ แต่ว่าการตรัสรู้เข้าถึงแก่นแท้ของพลังนี่มีผลข้างเคียงที่แน่นอนอย่างหนึ่ง ก็คือคนผู้นั้นจะต้องสูญเสียประสาทสัมผัสทั้งห้าและกลายเป็นสามัญชนคนธรรมดา เฉพาะตอนที่การตรัสรู้เข้าถึงแก่นแท้ของพลังเสร็จสมบูรณ์แบบแล้วเท่านั้น คนผู้นั้นถึงจะค่อยๆฟื้นฟูระดับพลังและก้าวเข้าไปถึงระดับพลังที่สูงขึ้นกว่าเดิม และเหตุผลที่ข้าต้องตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ เพราะว่าในชีวิตก่อนของข้า ข้าโดนลอบสังหารในขณะที่ข้าอยู่ระดับปฏิวัติที่เจ็ด แต่ยังไงก็ตาม มันก็ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นแหละ ก่อนที่ข้าจะได้กลับไปอยู่ณจุดสูงสุดของโลกแห่งจอมยุทธ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ ข้าต้องหาสถานที่ที่ปลอดภัยมากที่สุด เพื่อที่ข้าจะได้ทำการฝึกวิชาในตอนนี้
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ